I won't lie down and I won't, oh, oh, I won't lie down and I can't do this without you. I won't lie down and I won't.
สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่เล็กๆไม่ใหญ่ๆไปเอเย่นยันลิเวอร์พูลสนดึงเดวิดฮันโก้จริง หงสนจริง เอาอีกแล้วผมไม่ต้องสนอีกแล้วเอเย่นของเดวิดฮันโก้นะครับแนวรับเนื้อหอมของเฟเยนูร์ดรอตเตอร์ดัมยืนยันว่าลิเวอร์พูลติดต่อมาจริงๆหลังมีข่าวว่าสนใจลูกค้าของตนแต่ไม่ใช่หงแดงแค่ทีมเดียวเท่านั้นที่อยากได้โดยยังมีปารีสแซงต์แชร์แมงและอีกหลายๆสโมสรอีกด้วยพร้อมระบุนักเตะคงอยากย้ายทีมในช่วงซัมเมอร์และต้องเป็นสโมสรใหญ่เท่านั้นนะครับ สโมสรลิเวอร์พูลนะครับขวัญใจมหาชนแห่งศึกเวทีพรีเมียร์ลีกแสดงความสนใจอยากจะได้ตัวเดวิดฮันโกกองหลังฟอร์มแกร่งของเฟเยนูร์ดทีมดังในศึกแชมป์เอเรดิวิชีลีกของฮอลแลนด์เซนเตอร์แบ็กชาวสโลวักนะครับย้ายจากสปาร์ตาปรากมาเล่นกับเฟเยนูร์ดเมื่อปี สองพันยี่สิบสอง และมีส่วนสำคัญในการช่วยต้นสังกัดพังงาดคว้าแชมป์ลีกฮอลแลนด์ได้อย่างยิ่งใหญ่เมื่อฤดูกาลที่ผ่านมา ด้วยผลงานที่โดดเด่นทำให้ฮันโก้ซึ่งครั้งหนึ่งเคยล้มเหลวไม่เป็นท่าตอนอยู่กับม่วงมหากาฬฟิออเรนติน่าตั้งแต่ปี สองพันสิบแปด ถึง สองพันยี่สิบเอ็ด ซึ่งได้รับความสนใจจากลิเวอร์พูลและปารีสแซงต์แชร์แมงโดยเรื่องนี้บรานิสลาฟยาชูเล็กเอเย่นของนักเตะยืนยันว่าทั้งสองสโมสรติดต่อเข้าหากันจริงๆแล้วแต่มีโอกาสหลายทีมที่สนใจดาวเตะในวัย ยี่สิบหก ปีอีกด้วย ในฐานะเอเย่นของนักเตะเราได้รับการติดต่อที่ไม่ใช่แค่สองสโมสรที่กล่าวมาข้างต้นเท่านั้นแต่มันยังมีอีกหลายสโมสรที่กำลังจับตาสถานการณ์ของเดวิดตัวแทนของปราการหลังทีมชาติสโลวาเกียระบุ อย่างไรก็ตามนะครับยาชูเรกยังระบุว่าการย้ายทีมในช่วงตลาดรอบสองเดือนมกราคมนี้คงเป็นไปไม่ได้เพราะนักเตะยังคงต้องทุ่มเทให้กับเฟเยนูร์ดรอตเตอร์ดัมแต่เมื่อในช่วงซัมเมอร์นี้ทุกอย่างน่าจะเปิดกว้างมากขึ้นผมประเมินเอาไว้ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ว่าเดวิดจะอยู่ที่รอตเตอร์ดัมต่อไปเพราะเฟเยนูร์ดกำลังสู้อย่างเต็มที่เพื่ออันดับไปเล่นในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกและมีหลายคนที่เฟเยนูร์ดรู้ดีว่าเดวิดฮันโกจะถูกขายออกไปในช่วงซัมเมอร์น่าจะดีกว่าตอนนี้ มันจะต้องเป็นหนึ่งในสโมสรยิ่งใหญ่แน่นอนว่าเขาคงจะไม่ย้ายออกจากเฟเยนูร์ดซึ่งกำลังได้ลุ้นไปเล่นในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกฤดูกาลหน้าเพื่อที่จะไปอยู่กับสโมสรที่มีอันดับอยู่ครึ่งล่างในพรีเมียร์ลีกถ้าเขาย้ายทีมมันก็ต้องดีที่สุดเพราะเขาจะย้ายไปอยู่กับสโมสรใหญ่แต่ถ้าเขาไม่ย้ายผมคิดว่าเดวิดก็มีความสุขดีที่รอตเตอร์ดัมเอเจนต์ระบุทิ้งท้าย หลงรักไปแล้วอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์ลั่นพร้อมสักเกี่ยวกับลิเวอร์พูลบนเรือนร่างพร้อมสักเกี่ยวกับหงแดงอะไรก็ได้อเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์นะครับเป็นฟิลตัวเก่งของลิเวอร์พูลประกาศชัดมีแผนที่จะลงรอยสักเกี่ยวกับหงแดงบนเรือนร่างพร้อมย้ำตนแฮปปี้สุดๆที่ได้มาค้าแข้งในถิ่นแอนฟิลด์นะครับ สักยังกะสักครับพ่อแม่พี่น้องอย่าไปสักมองหูดากด้วยครับอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์กองกลางชาวอาร์เจนตินาของลิเวอร์พูลจากฝูงเงินศึกเวทีพรีเมียร์อังกฤษนะครับเปิดเผยว่าตนมีแผนการที่จะลงรอยสักเกี่ยวกับสโมสรต้นสังกัดณปัจจุบันบนร่างกายของตนถึงแม้จะเพิ่งย้ายมาค้าแข้งในถิ่นแอนฟิลด์ได้ไม่นาน ดาวเตะแชมป์โลกในวัย ยี่สิบห้า ปีนะครับก้าวขึ้นมาเป็นขุนพลคนสำคัญในแดนกลางของทัพหงส์แดงลิเวอร์พูลได้แบบในทันทีหลังย้ายมาจากไบรตันแอนด์โฮฟอัลเบียนเมื่อช่วงซัมเมอร์ปีก่อนโดยฤดูกาลนี้เจ้าตัวลงเล่นกับลิเวอร์พูลไปแล้วรวมทุกรายการ ยี่สิบเอ็ด นัดทำได้หนึ่งลูก ทุกรอยสักของผมมันมีความหมายแม็กอลิสเตอร์กล่าวตัวเลข หนึ่งเก้าเก้าแปด คือปีที่ผมเกิดส่วนเด็กตัวเล็กๆที่หนีบลูกบอลเอาไว้ใต้แขนมันมีความหมายที่บ่งบอกถึงความรักของผมที่มีต่อฟุตบอลและก็มีตัวเลขวันที่ซึ่งเป็นวันที่ผมลงเล่นฟุตบอลเป็นนัดแรกด้วยส่วน ยี่สิบแปด เป็นหมายเลขเสื้อตัวแรกของผมที่อาร์เจนติโนจูเนียร์ ผู้คนที่ช่วยเหลือผมมาตลอดทั้งชีวิตรวมถึงตลอดอาชีพนักฟุตบอลต่างก็อยู่บนนี้ทั้งหมดยามที่ผมเจอช่วงเวลาที่เลวร้ายครอบครัวของผมอยู่ตรงนั้นเสมอซึ่งพวกเขาก็มีความสำคัญกับผมเป็นอย่างมากแน่นอนว่าผมจะสักบางอย่างเกี่ยวกับลิเวอร์พูลอีกด้วยเพราะนับตั้งแต่วันแรกเลยผมมีความสัมพันธ์ที่ดีมากกับสโมสรแห่งนี้ผมมีความสุขจริงๆที่ได้มาอยู่ที่นี่ เรื่องรอยสักถ้วยแชมป์มันคงจะเจ๋งมากๆนะซึ่งผมอาจจะสักตรงที่ขาของผมก็หวังว่าเราจะได้แชมป์บางรายการในฤดูกาลนี้และผมจะทำแน่นอนก็สักได้เลยนะครับคนหล่อสักอะไรก็เท่นะครับแต่อย่าไปสักหูแฟนนะครับเพราะเลิกกันมันสิลบยากครับพ่อแม่พี่น้องผมเคยเห็นมาหลายคู่แล้วครับสักหูแฟนเจ้าของเพราะเลิกกันก็ไปลบเจ็บโตอีกต่างหากครับอู้อย่าสิหาเหตุ ปาดเฉยเลยทีมคู่แข่งพรีเมียร์ลีกยื่นซื้อแข้งเป้าหมายลิเวอร์พูลแล้วลิเวอร์พูลมัวแต่นิ่งอยู่ทีมคู่แข่งในพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับยืนยันว่ามีการยื่นข้อเสนอขอซื้อตัวนักเตะเป้าหมายของหงส์แดงลิเวอร์พูลอย่างเป็นทางการแล้วส่วนลิเวอร์พูลนิ่งเงียบสงสัยไม่สนใจแล้วเบนจาคอบนะครับนักข่าวชื่อดังรายงานว่าเจ้าสัวน้อยฟุลแลมนะครับสโมสรในศึกพรีเมียร์อังกฤษก็ได้กลับมาสนใจและยื่นข้อเสนอขอซื้อตัวอังแรกองกลางทีมชาติบราซิลของฟูมิเนเซ่อย่างเป็นทางการแล้วนะครับตอนแรกก็เห็นว่าจะไม่สนใจแต่ทำไปทำมากลับสนใจกลืนกลับมาอีกครั้งนะฮะโดยสำหรับอังแรในวัย ยี่สิบสอง ปีมีความเชื่อมโยงกับลิเวอร์พูลมาตั้งแต่ตลาดนักเตะในช่วงซัมเมอร์ที่แล้วนะครับและดูเหมือนว่าเขากำลังจะได้ย้ายมาค้าแข้งในพรีเมียร์ลีกอังกฤษสมใจเมื่อสโมสรฟุลแลมจัดการยื่นข้อเสนอนะครับอย่างเป็นทางการที่ สามสิบ ล้านปอนด์นะครับบวกโบนัสอีก ห้า ล้านปอนด์ให้กับฟูมิเนเซ่พิจารณาแล้วหวังดึงตัวมาร่วมทีมในเดือนมกราคมนี้ทันทีแต่นี่รายงานระบุเพิ่มเติมว่าอลิสตาแม็กอินทอส ซี อี โอ ของฟูลแลมได้มีการตกลงเงื่อนไขส่วนตัวกับอังแรได้ตั้งแต่ปีที่แล้วหลังเดินทางไปร่วมชมศึกชิงแชมป์สโมสรโลกที่ประเทศซาอุดิอาระเบียนั่นเองนะครับ ก็ยินดีด้วยแล้วกันนะครับได้ย้ายมาสู่ฟูลแลมนะครับเดี๋ยวรอดูว่าจะย้ายมาจริงๆหรือไม่ส่วนลิเวอร์พูลเคยสนใจแต่โดนปฏิเสธไปก็จากกันด้วยดี ด่วนข่าวดีแอนดรูโรเบอร์สันและกอตตันสมิการจะกลับมาลงสนามช่วยทีมลิเวอร์พูลในช่วงปลายเดือนมกราคมนี้นะครับถือว่าเป็นข่าวดีนะครับโรบโบและก็สมิการจะกลับมาแล้วหลังจากที่มีรายงานว่าทั้งคู่เตรียมที่จะได้รับไฟเขียวให้เข้าร่วมในการฝึกซ้อมกับทีมแบบเต็มรูปแบบในสัปดาห์หน้าส่วนโดมินิก โซบอสไลนั้นนะครับที่ไม่ได้เข้าร่วมในการฝึกซ้อมกับทีมในวันพุธตอนนี้เขากำลังอยู่ในขั้นตอนของการฟื้นฟูเพื่อแข่งขันกับเวลาให้ฟิตทันในเกมที่จะเดินทางไปเยือนบอร์นมัธในวันอาทิตย์นี้ส่วนเทนต์อเล็กซานเดอร์โนเองก็ตั้งเป้ากลับมาในเกมที่จะพบกับเชลซีภายในวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคมนี้นะครับอุ้ยเจ็บหลายคักแต่ผมไม่ไปน้องโอ้ยกูเลยเสียวกำลังได้ลุ้นแซม นี่คือสรุปข่าวลิเวอร์พูลนะครับท่านผู้ชมเป็นรอบเช้าของที่ สิบเก้า มกราคมนะครับ ขอเชิญแฟนๆนะครับร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเชียร์สโมสรลิเวอร์พูลสโมสรที่ผู้ท่านรักไปกับชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและ The Kop แฟนบอลพันธุ์แท้เรามาเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมเชียร์สโมสรที่เรารักไปด้วยกันนะครับและก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและ The Kop แฟนบอลพันธุ์แท้ที่สำคัญนะครับมือน้อยๆของผู้ท่านมีค่ามากมายต่อพวกเรานะครับอย่าลืมนะฮะกดแชร์ให้เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็กลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ